ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้หนึ่งทุ่มกับ ยี่สิบสอง นาทีนะครับ วันนี้มาช้าหน่อยนะ ก็ขออภัยครับนะ วันนี้มี สอง รายการสำคัญนะครับ นั่นก็คือยูฟ่า ยูโรปาลีกกับยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ซึ่งเราจะมาทำการอัปเดตราคาล่าสุดรวมถึงเปอร์เซ็นต์นักลงทุนล่าสุด ทั้งสองถ้วยใบนี้ครับ เยอะมาก <laughs> เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ คู่แรกครับ ปอร์โต้ เป็นต่ออันเดอร์เลชนะครับ ครึ่งลูกบุกไปเยือนด้วยนะครับ ปอร์โต้ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่ปอร์โต้ ห้าสิบสี่ อยู่อันเดอร์เลช สี่สิบหก นะครับ แอตเลติกบินเบาครับ เล่นในบ้านเป็นต่อเอลฟ์บอก ลูกครึ่งควบสองนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่บินเบา หกสิบเจ็ด อยู่เอลฟ์บอก สามสิบสาม นะครับ กาลาตาสลายจากตุรกีครับ บุกไปต่อ เอ แซด อักมาของฮอลแลนด์นะครับ ปอปา เปอร์เซ็นต์อยู่กาลาตาสลาย ห้าสิบห้า อักมา สี่สิบห้า นะครับ เบซิกตัสเล่นในบ้านเป็นต่อมัคคาบี้เทวาวีฟนะครับ ครึ่งควบลูก กระแสแรงมากครับ คู่นี้อยู่ที่เบซิกตัสสูงถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อยู่มัคคาบี้เทวาวีฟ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ดีนาโมเคียฟกับวิกตอเรียเพาเซนตอนนี้ราคาเหม่อๆนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ดีนาโมเคียฟ ห้าสิบหก อยู่วิกตอเรียเพาเซน สี่สิบสี่ นะครับ โอลิมปิกลียงนะครับ จากฝรั่งเศสจะบุกไปต่อ เอฟ เค คาราบักครึ่งลูกนะครับ ก็เปอร์เซ็นต์อยู่ลียงก็ค่อนข้างสูงนะ เจ็ดสิบสาม นะครับ อยู่คาราบัก ยี่สิบเจ็ด อินซีฟ้าขาวแห่งกรุงโรมลาซิโอจากอิตาลีนะครับ ก็เล่นในบ้านเป็นต่อลูโดโกเรตลัดกาดนะครับ ลูกครึ่งนะครับ ก็เปอร์เซ็นต์ก็เทมาที่ลาซิโอเนี่ย แปดสิบแปด อยู่ลูโดโกเรต สิบสอง นะครับ ลีกาดฟุตบอลสโกล่าครับ วันนี้เจอกับ พี เอ โอ เค ซาโลนิก้านะครับ ก็ทาง พี เอ โอ เค เนี่ยบุกมาต่อครึ่งควบลูกครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ พี เอ โอ เค เจ็ดสิบ อยู่ลิกาส สามสิบ นะครับ บราก้าจากโปรตุเกสครับ ก็วันนี้เล่นในบ้านเป็นต่อฮอฟเฟนไฮม์จากเยอรมันครึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่บราก้า สี่สิบเอ็ด อยู่ฮอฟเฟนไฮม์ ห้าสิบเก้า นะครับ เฟเรนวารอสเล่นในบ้านเป็นต่อเมาโม่ครึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่เฟเรนวารอส ห้าสิบเก้า อยู่เมาโม่ สี่สิบเอ็ด นะครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ วันนี้เล่นในบ้านครับ เล่นในโอลด์แทฟฟอร์ด ภายใต้การคุมทีมของรูเบนอโมริมเป็นนัดที่สองนะครับ แล้วก็เป็นนัดแรกนะครับในฟุตบอลยุโรปสำหรับการคุมทีมแมนยูเนี่ย วันนี้แมนยูต่อโบโดกิมสองลูกครับ ก็มาวัดกันว่า เกมลุกของอโมริมจะจะสร้างปัญหาได้มากขนาดไหนครับ ดูครับการคุมในนัดที่สองนัดนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่แมนยู เจ็ดสิบสาม อยู่โบโดกิม ยี่สิบเจ็ด นะครับ แฟรงก์เฟิร์ตจากเยอรมันครับบุกไปต่อมิดทิแลนด์ของเดนมาร์กเนี่ยครึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์ยังเทมาที่แฟรงก์เฟิร์ตเจ็ดสิบหกอยู่ครับนะแล้วก็อยู่มิดทิแลนด์ยี่สิบสี่ นีสฝรั่งเศสครับเล่นในบ้านเป็นต่อกลาสโกเรนเจอร์จากสกอตครึ่งลูกนะครับ ก็เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ นีสสี่สิบเก้าอยู่เรนเจอร์ห้าสิบเอ็ดนะครับ เรียวโซซิดัดโอ้โหวันนี้เล่นในบ้านครับเป็นต่ออาแจกอัมสเตอร์ดัม จากฮอลแลนด์นะครับครึ่งลูก กระแสไหลลองอาแจก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับอยู่เรียวโซซิดัดสามสิบสาม สลาเวียปาร์คเล่นในบ้านเป็นต่อเฟเนบาเช่ครึ่งลูกนะครับโอ้โหกระแสลองอีกแล้วครับลองไปที่เฟเนบาเช่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ อยู่สลาเวียปาร์คยี่สิบเก้านะ แล้วก็โอลิมปิกอสครับจะบุกไปต่อเซอัวบูคาเรสปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่เซอัวบูคาเรสห้าสิบสามอยู่โอลิมปิกอสสี่สิบเจ็ดนะครับ ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ครับวันนี้เปิดรังท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมนะครับรับการเยือนของหมาป่าโรม่านะครับ ก็สเปอร์เป็นต่อครึ่งควบลูกเปอร์เซ็นต์ก็เทอยู่ที่สเปอร์เจ็ดสิบแปดอยู่โรม่ายี่สิบสองนะครับโอ้ กระแสแรงมากครับแรงหลายคู่เลยนะเนี่ยทเวนเต้ครับเล่นในบ้านเป็นต่อซินกินลุตนะครับปอปาเปอร์เซ็นต์อยู่ทเวนเต้หกสิบห้า แล้วก็อยู่ที่ซินกินลุตสามสิบห้านะครับเพราะงั้น ถ้าเรามองดูภาพกว้างๆนะของ ยูโรป้านะครับคู่ที่ดูแบบ แรงๆก็จะมีเบซิกตัสนะครับมันมาถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ามีเบซิกตัส อืมมีลาซิโอครับลาซิโอนี้ก็สูงถึงแปดสิบแปดนะอืมสูงถึงแปดสิบแปด อันนี้เป็น กระแสบอลบอลต่อใช่ไหมอ่าบอลต่อนะ มีเบซิกตัสมีลาซิโอนะครับแล้วก็ ที่แรงๆก็ สองตัวเนี่ยนะที่เป็นบอลต่ออ๋อมีสเปอร์อีกตัวหนึ่งครับสเปอร์เนี่ยก็เจ็ดสิบแปด ก็เฉียดเฉียดแปดสิบนะครับ ส่วนกระแสบอลรองอ่ะกระแสบอลรองที่แรงเลยก็จะมีเฟเนบาเช่ครับ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืมแล้วก็มี อาแจกนี่ก็ถือว่าแรงนะ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอลรองอ่ะเพื่อนๆ อืม นอกนั้นก็ดูปกติดีนะเออประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราข้ามไปที่ คอนเฟอเรนซ์ลีกกันนะครับ วิกตอเรียกิมาไลส์นะครับจะบุกไปต่อโลโคโมทีฟแอสตานาครึ่งลูกครับ เปอร์เซ็นต์อยู่กิมาไลส์หกสิบเอ็ด อยู่แอสตานาสามสิบเก้านะครับ แอล เอ เอส เค ลินจะบุกไปต่อโบเล็กบัญจาลูก้านะครับปอปา ก็เปอร์เซ็นต์อยู่ แอล เอ เอส เค ลินเนี่ยสี่สิบเจ็ด อยู่ โบเล็กบัญจาลูก้าห้าสิบสามนะครับ เคอร์เคิลบูธเล่นในบ้านเป็นต่อฮาร์ดจากสกอตนะครับครึ่งลูก ก็เปอร์เซ็นต์อยู่เคอร์เคิลบูธหกสิบเก้า อยู่ฮาร์ดสามสิบเอ็ดนะครับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนนะครับจากเดนมาร์กจะบุกไปต่อดีนาโมมินนะครับลูกควบลูกครึ่ง เปอร์เซ็นต์อยู่โคเปนเฮเกนห้าสิบเก้า อยู่มินเนี่ยสี่สิบเอ็ดนะครับ สิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับจะบุกไปต่อไฮเดนฮิมลูกควบลูกครึ่งโอ้โหกระแส เชลซีแปดสิบเก้านะครับไฮเดนฮิมสิบเอ็ดเท่านั้นเองโอ้ยแรงมากครับมันจะเก้าสิบอยู่แล้วนะครับ โมครับเล่นในบ้านเป็นต่ออาโบเอลนิโคเซียครับครึ่งควบลูก เปอร์เซ็นต์อยู่โมหกสิบสี่อยู่นิโคเซียสามสิบหกนะครับ โนอาเล่นในบ้านเป็นต่อไวกิงเกอร์เรียวิกครึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์ก็อยู่โนอาสี่สิบแปดอยู่เรียวิกเนี่ยห้าสิบสองนะครับ พานาติไนกอสครับเล่นในบ้านเป็นต่อ เอช เจ เค เฮลซิงกินะครับลูกครึ่งควบสองเลย เปอร์เซ็นต์อยู่พานาติไนกอสห้าสิบห้าอยู่เฮลซิงกิสี่สิบห้านะครับ แล้วก็มีโพลิคัมเชสเซ่นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อจากเกโลเนียครึ่งลูกนะครับ ก็เปอร์เซ็นต์อยู่เชสเซ่เนี่ยสี่สิบสามอยู่จากเกโลเนียห้าสิบเจ็ด เซนกันเลนครับเล่นในบ้านเป็นต่อบัคค่าโทโพล่านะครับลูกควบลูกครึ่ง เปอร์เซ็นต์อยู่เซนกันเลนห้าสิบแปดอยู่บัคค่าโทโพล่าสี่สิบสองนะครับ เยอร์กาเด้นครับจะบุกไปต่อเดอะนิวเซนครึ่งควบลูกครับเปอร์เซ็นต์อยู่ เยอร์กาเด้นหกสิบสามอยู่เดอะนิวเซนสามสิบเจ็ดนะครับ ม่วงมหาการฟิออเรนติน่าครับวันนี้เล่นในบ้านครับเป็นต่อ อ่าปาพอสปาโพสเนี่ยนะครับลูกควบลูกครึ่งโอ้โห กระแสฟีออเนี่ยสูงถึงแปดสิบหกนะครับแล้วก็ปาโพสเนี่ยสิบสี่เท่านั้นเองนะครับ ลูกาโน่เจอกับ เค เอ เอ เกนนะครับราคาเสมอแต่ว่ากระแสไปอยู่ที่บอลบอลเยือนอย่าง เค เอ เอ เกนนะครับหกสิบสองอยู่โลกาโน่สามสิบแปด เรียวเบติสจากสเปนครับบุกไปต่อมาลาดาโบเลสลาฟนะครับหนึ่งลูก โอ้โหเปอร์เซ็นต์เรียวเบติสแปดสิบสองนะครับมาลาดาเนี่ยสิบแปดเท่านั้นเองนะครับ โอลิมปิกลุบยาน่าครับวันนี้เล่นในบ้านเป็นต่อลาน เอฟ ซี ลูกครึ่งควบสองนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ลุบยาน่าเนี่ยหกสิบห้าอยู่ลานสามสิบห้านะครับ โอโมเนียนิโคเซียเจอกับลีเกียวอร์ซอนะครับราคาเหมือเหมือ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ทีมเยือนนะครับลีเกียวอร์ซอห้าสิบเก้าอยู่โอโมเนียสี่สิบเอ็ดนะครับ ปิดท้ายด้วยลาปิดเวียนนาเล่นในบ้านเป็นต่อชัมล็อกโลเวอร์ครับลูกครึ่ง เปอร์เซ็นต์อยู่ลาปิดเวียนนาเจ็ดสิบเอ็ดอยู่ชามล็อกโลเวอร์ยี่สิบเก้านะครับ ทีนี้ถ้าเรามองภาพกว้างใน คอนเฟอเรนซ์นะครับในคอนเฟอเรนซ์เนี่ยจะเห็นว่า บอลตัวแรงๆส่วนใหญ่มันเป็นบอลต่อนะเออมันเป็นบอลต่อนะครับ กระแสบอลรองไม่ค่อยแรงกระแสบอลต่ออย่างเชลซีเนี่ย สูงถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเชลซีนะ เชลซีแปดสิบเก้านะครับแล้วก็จะมี ฟิออเรนติน่าแปดสิบหกนะครับโอ้โหสองตัวนี้มาแรงมากนะครับ มีเรียวเบติสแปดสิบสองครับสามตัวนี้มีอะไรบ้างเมื่อกี้ เรียวเบติสฟิออแล้วก็เชลซีใช่ไหม สามตัวนี้แรงมากครับทะลุแปดสิบกว่า ทะลุแปดสิบกว่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตราคาล่าสุดแล้วก็เปอร์เซ็นต์นักลงทุนล่าสุดนะครับยังไงก็อย่าลืมครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดนะครับไม่ต้องลังเลแล้วครับนะเชื่อได้ว่าข้อมูลในช่องอ่ะ ก็ใช้ประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยแหละนะครับในเรื่องของราคาเรื่องเปอร์เซ็นต์เรื่องเม็ดเงินเรื่อง fixed odds เรื่อง handicap ทั้งหลายเนี่ยผมก็พยายามรวบรวมลงมาให้ รวมถึงสรุปผลในตอนเช้าด้วยท่านไหนตื่นมากดเปิด YouTube ฟังไปเลยครับ <laughs> ฟังเสียงผมรายงานผลให้ฟังนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนกันนะครับ ผ่านการสมัคร ไลน์นะครับเพื่อรับทัศนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับก็สามารถแอดมาสมัครกันได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดนะมูนะครับ ที ดี อี ที เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ส่วนท่านไหนไม่สะดวก ในการพิมพ์นะครับก็สามารถไปสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ได้ที่หน้าช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้านะครับ ที่แถบชุมชนนะครับโพสต์ต่างๆก็ จะมีรูป คิว อาร์ Code ไลน์แทบทุกโพสต์ครับเลื่อนไปรูปสุดท้ายของทุกโพสต์เนาะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ยังไงก็ขอให้ท่านโชคดีครับฟุตบอลเยอะแยะค่อยๆตัดสินใจนะครับ อ่ะแล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ